วันนี้คุณรตีพร้อมเดินทางแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่สนามบินสตุตการ์ดแล้วนะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงหน้า passport control นี่ค่ะ คนเยอะมากค่ะ เดี๋ยว แต่ว่าเหมือนจะผ่านอย่างรวดเร็วนะคะ รู้สึกจะไม่ช้าเท่าไหร่ สงสัยเขามีหลายช่อง เห็นไหมคะ <laughs> 3 4 พร้อมค่ะ ไปเที่ยวบาร์เซโลนาด้วยกันนะคะ ร้อนมากค่ะ ร้อนมาก เดินกินไอศครีม สวัสดีตอนเช้าจากเมืองไลป์ซิกประเทศเยอรมนีค่ะ โอ้ตื่นเช้ามาสดชื่นแจ่มใสค่ะ แดดดีดีนะคะ แดดร้อนตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เราเริ่มต้นด้วยการเดินออกมาทานอาหารเช้าที่ข้างนอกค่ะ เพราะว่าอาหารเช้าที่โรงแรมก็บุฟเฟ่นานาชาติตามเดิมเช่นเคยเหมือนที่เราคุ้นเคยทั่วๆไปนะคะ พวกเราก็เลยไม่รับค่ะ ก็เลยออกมาหาทานเองที่ข้างนอกนะคะ บ้านเมืองอีหยังมางามคักแท้งามงามงาม ย่างไปใส่ก็งามค่ะ <laughs> เบิ่งดู สวยจริงๆสวยทุกที่นะคะ สวยทุกที่ เบิ่งดูล่ะงามหาย งามคักงามแน่คุณนะ สวยมากค่ะที่ไหนๆก็สวย ตรงนี้เมืองไลป์ซิกค่ะประเทศเยอรมนีนะคะ มาเดินชมเมืองตอนเช้าๆอากาศดีดีค่ะแดดแดดยังไม่ร้อนมากค่ะ เมืองสวยสวยจริงๆสวยมากๆค่ะ สวยจริงๆ วันนี้นั่งรถไกลไกลค่ะทรหดอดทนค่ะ หญิงไทยใจงามหญิงแกร่ง <laughs> อ่อนซ่อนเจ้าของ แกร่งค่ะแกร่งแน่ เนี่ยออกบ้านตั้งแต่6:30นะคะ ขึ้นรถไฟ7 โมงเช้านะคะ ต่อรถมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟเมืองโคบเลนซ์ประเทศเยอรมนีค่ะ <laughs> แดดร้อนร้อนเมืองนี้ก็สวยนะคะ วันนี้ไป ซูเปอร์มาร์เก็ตมาค่ะ แต่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของ ชาวตุรกีนะคะ ที่เมืองเฟลบาคประเทศเยอรมนี แล้วก็ได้ นี่ค่ะ ผักชี ถ้าบ้านเราเรียกว่าผักชีลาวนะคะ กะว่าจะมาทำแกงอ่อมหน่อย ไปหยิบมา2 กำนะคะ เนี่ย กำนี้นะคะกำเดียวนี่ค่ะ ราคา2ยูโร49เซนต์คิดเป็นเงินไทยเอาตีคร่าวๆเลย ประมาณกำละ100บาท นะคะ เป็นตาสะออนบ่เป็นตามาปลูกผักชีขายบ่อยู่เยอรมัน <laughs> นะคะ นี่ค่ะกำละ100บาท ผักชีลาว <laughs> สะออนเนาะ <laughs> อากาศร้อนร้อนค่ะ มาดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เย็นๆไม่ใช่น้ำเปล่านะคะ เป็นน้ำผลไม้ชนิดหนึ่ง <laughs> เอาเนื้อที่ร้านเนี่ยเขาผลิตเอง เป็นเหมือนชาวฟาร์มนะคะ เขามีผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากฟาร์มของเขา แล้วก็ทำเองค่ะ นี่ค่ะ ชิมดูเย็นเย็น <laughs> ชื่นใจ นะคะ ก็ น้ำองุ่นค่ะ